สวัสดีครับ ชื่อภานุพงษ์แก้ววิเศษหงส์นะครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งด้านเด็กและเยาวชนนะครับ เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นครับ ครับผมมาที่โรงเรียนมนตรีศึกษานะครับ ในฐานะที่ตัวเองเป็นศิษย์เก่านะครับ เป็นประธานในปีการศึกษา 2558 แล้วก็ 2559 นะครับ รู้สึกภาคภูมิใจในโรงเรียนนี้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าโรงเรียนมนตรีศึกษาสอนให้รู้ถึงพรสวรรค์ของตัวเอง ว่าตัวเองนั้นมีพรสวรรค์ทางด้านการพูด และคุณครูในโรงเรียนนี้ก็พยายามผลักดันในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างทุกๆด้านนะครับ ให้ตัวผมเองนั้นมีความเก่งนะครับ แล้วก็มีความใฝ่ฝันในด้านต่างๆนะครับจวบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับที่ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติด้วยนะครับ เพราะการปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็กนะครับ ตั้งแต่ยังเล็กว่าเรามีความสามารถ เรามีโอกาส เมื่อเรามีโอกาส เรามีความสามารถที่เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราทำให้มันได้ครับผม ครับผมสำหรับการฝากถึงน้องๆนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ตั้งแต่น่าจะเป็นอนุบาลนะครับจนถึงมัธยมศึกษาปีที่3นะครับก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับเปิดรับโอกาสนะครับอยากให้ทุกคนนั้นอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ถ้าเราทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว เราจะไม่รับความรู้จากใครเลย ทุกคนมีความรู้ที่แตกต่างกัน เพื่อนมีความรู้อีกแบบหนึ่งคุณครูมีความรู้อีกแบบหนึ่งถ้าเราเปิดรับซะทุกอย่าง เราก็จะได้เติมเต็มทุกอย่างครับเหมือนกันกับพี่ฟอร์ดที่ทำอยู่นะครับกิจกรรมเขาบอกว่าเราสามารถทำกิจกรรม 50% เรียน 50% แต่พี่ฟอร์ดมองว่าถ้าเราเรียน 100% ได้ทำกิจกรรม 100% ได้ เราได้ตั้ง 200% นะครับทุกคนมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้เหมือนกันนะครับแล้วก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนด้วย